สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ วันนี้พามาเยี่ยมชมสวนพยุง สวนไม้ป่านะครับ คันนาบิดรมารดาสร้างนะครับ ต้นไม้กำลังจะเจริญงอกงามครับ สอง ปี สามปี หนึ่งปีก็มีครับ ปลูกแซมปลูกเสริม <coughs> นะครับ กำลังจะเริ่มโตนะครับ นี่ครับ โคโคโบโล สามปี ครับ พยุงเวียดนามได้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้วัวสวยเลยครับ โคโบโลครับผม โคโบโล พยุงลำนี้สวยมากเลยนะครับ กอนี้ สวย โคโคโบโล <coughs> นะครับ กับพยุงนะครับ เบียดเสียดกันเลยทีเดียวนะครับ โตมากครับ งามนะครับ กิ่งเอ็นโอนนะครับ ก็ปล่อยไปตาม สไตล์เขาก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาคงจะขึ้น ขึ้นลำได้ ตอนนี้ครับกระพี้เขาควายนะครับ ปลูกคู่กับต้นโคโคโบโลไปเลยครับ ตรงนี้พื้นที่น้อยนะครับ เราเลย ทดสอบโดยการเทคนิคการปลูกคู่นะครับ ก็จะห่างกันราวๆ หนึ่งเมตรนะครับ ต้นละหนึ่งเมตรหรือแปดสิบเซนนะครับ ต้นคู่นะ เนี่ยครับ อันนี้โคโคโบโลต้นยังใหญ่ครับ อันนี้ชิงชันนะครับ ชิงชัน สลัดใบยังไม่โตนะครับ โตช้าครับชิงชัน เขาใช้เวลาช่วงเริ่มต้นนานหน่อย <coughs> โคโคโบโลนี่โตดีแล้วครับ โคโคโบโลที่นี่คันนี้น่าจะประมาณ ปีกว่าเกือบสองปีแล้ว โคโคโบโล หรือไม่ก็สองปีแล้วล่ะครับ ว่าจำไม่แม่นเท่าไหร่ มันนานแล้ว โคโบโลครับ เลื้อยเลยเลื้อยเป็นงู พืชตระกูลถั่วนะครับ พอดีแต่งกิ่งก็ยังงออยู่เหมือนเดิมนะครับพยุง ก็จะแต่งไปเรื่อยๆแหละครับ ดูบัวครับ บัวแม่ปลูกไว้ คันบัวคันดิน คันที่สองครับ โอ้โหนะครับ โบโคเต้ครับมางวดก่อนต้นเล็กนิดเดียวแตกใบ ไอ ใบสลัดใบหมดตอนนี้มาเนี่ย ใบเต็มแล้วครับผ่านมาสิบห้าวันเอ้ยหนึ่งเดือน โอ้โหโตเร็วเหมือนกัน พอได้โดนน้ำ นะครับ โคโคโบโลเนี่ยสังเกตดูต้นมันอยู่นู้นนะครับแต่ต้นนี้ไหลเขาเรียกว่าไหลนะครับมันจะไหลขึ้นมาเองเกิดขึ้นมาเองนะครับเราก็ต้องปล่อยนะครับ ปล่อยมันนะครับมันไหลแสดงว่ามันอุดมสมบูรณ์มันเลยไหลนะครับ คันนี้เมื่อปีที่แล้วแทบไม่โตครับปีนี้โตนี่ครับก็ รากพยุง เนี่ยรากพยุงมาเนี่ยก็ถือว่าไหลนะครับไหลมาเกิด ไหลอันนี้ไหลอันนี้ก็โคโคโบโลไหลครับ มันจะไหลมาเกิดนะครับ ไหลมาเกิดเอง ขออนุญาตนะครับ
หนึ่งพันบาทก็เป็นของผู้ร่วม เป็นของผู้เลื่อน อะไรของปากกานะครับก็ให้ท่านได้เลือกกันนะครับถ้าหาก
มาลิดก็เริ่มโตแล้วครับมาลิด เจอปุ๋ยก็เริ่มโตแล้ว
จะรอวันนี้ จะรอ จะหนีไป จะได้ไล่ศึกษา
หดน้ำมาเนี่ย ประดูนะครับ โคโคโบโลต้นนี้ไม่โต